สา่งขนี่กูเองนะจะพูดนะโอเคเอาการชกมวยนิดนึงชกชกนิดนึงชกนิดนึงชกนิดเออนี่คสวัสดีครับซอมาคงไม่เบรกกูวันนี้กูเอกนะวันนี้ร้อยสามสิบสี่จุดห้าเหยียบตาช่างเป็นไงเกินเท่าไหร่เกินหนึ่งปอนหนึ่งปอนด์เดี๋ยวก็ปึ๊บสักครึ่งชั่วโมงไม่ถึงมั้งยี่สิบนาทีก็ผ่านแล้วนะเมื่อคืนไปกินอะไรไหมแน่นอนเราซ้อมอยู่ที่ไอ้เป็กกุ๊บนะกี่วันรอบนี้อ่ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเรามวยประเภทยังไงเข่ารู้ว่ายังไง เห็นเด่นพยักไม่เขาสูงยาวเนี่ยเขาเป็นมวยยังไงเห็นคลิปแล้วมีอะไรน่ากลัวมั้งไม่มีของเรานี่ได้ได้เปรียบอะไรเขาบ้างนี่กระดูกห้อยกระดูกห้อยใช่ไหมอ่าแต่ว่าความสูงนี่น่าจะเสียเปรียบมั้งอ่ารถสูงเท่าะไรร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักปล่อยหกสิบสี่ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบล่าสุดผลงานเป็นไงบ้างแพ้แพ้เมื่อกี้ไฟต์ติดแล้วเนี่ยห้าไฟต์ติดแล้ววันนี้ร้อยสามสี่จุดห้าเคยชกไหม เคยแล้วนั้นก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมายลูกหลานจากจังหวัดหนองคายอ่ะฝากแมครับแล้วนะเจเกนทิปไปด้วันนี้คู่เอกพี่น้องชาวหนองคายเชืยอชื่ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับโอเคอ่ะขอโชคดีน้องชายผมผมชิดเดียบพียักษ์เดียบพี่สีทองครับอ่วันนี้เจอกับเอ่อสามังโคงไม่เคยชกแน่นอนจริงๆค่ายนี้มันน่าจะเจอกันบ่อยนะเราเคยเจอกันเคยเจอกันในสายที่นี้อ๋อวันนี้เป็นเหครเห็นก็ไม่ เขา,ขามีอะไรลูกหนักแรงอะไรบ้ <an> รรก็มีลูกรูปเขาแล้วก็มีเขาแต่เราก็ใส่ว่าได้ยาวได้สดวานะครับคือเราถือว่าร่างกายเราน่าจะดีกว่าเราซ้อมอยู่กับพี่เดชใช่ไหมกี่วันซ้อมนี้อ่ะสองวันสามวันที่ครับก็สบายๆเราสูงเท่าไหร่สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับน้ำหนักปลอยปลอยหกสิบสี่หกสิบห้า 64, <45. S 1> ปีนี้อายุเท่าไหร่ปีนี้ผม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 อายุสิบเจ็ดปีแล้วครับโอายุยังน้อยนะผลงานล่าสุดเเปป็็นนนไไไงงงฟมมมมัผผีชะ มีชนะแสนเชิงอยู่อย,อยู่อยู่ที่ฐานทัพครับอแล้วก็อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะแล้วก็ชนะที่เสืตูครับล่าสุดนี่เหรอชนะที่ไหนโอ้ผมชนะอีออนไลนแล้วผมก็มาชนะนอ็องพี่มาชนะน็องพี่ชมัมก่อนอ๋อวันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุดจกร้อยเท่าไรร้อยสามแล้ววันนี้ร้อยสามสี่จุดห้าเคยชคไหมเคยเคยแล้วนะไม่ก็ไม่ต้องคุมสบา,ายๆนะเอาลูกหลานจากจังหวัด ผมก็รัวนะครับฝากด้วยฝากเคียดนองกอุ<อ>้เอกด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ผมนลยนครับจากทีมทีท่โอเคนี่ครับขอบคุณมากครับนำลงงใจเมื่อตัวโอเคขอบคุณ